คุณพิธานะคะ ก็ตอนนี้ก็มีข่าวอะไรเยอะแยะไปหมดเลย นะคะ ก็คุณชูวิทย์เนี่ยเขาก็ออกมาสนับสนุนในส่วนของคุณทิมพิธาอยู่นะคะ ก็เขาก็สนับสนุนก้าวไกลนะคะ ก็ได้ออกมาการันตีเนาะว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคเดียวที่ไม่ได้มีการซื้อเสียง ไม่ได้มีการร้องเรียนเข้ามาเลย นะคะ นี่ก็น่าดีใจจริงๆ แล้วก็ ทาง สักครู่นะคะ มีขอเลื่อนหาก่อน เดี๋ยวเรา ขอไปดูที่ สักครู่นะคะ ขอเลื่อนหาก่อน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังเนาะ มาดูกันนะคะ บอกว่าก้าวไกลนะคะ ไม่เอากัญชาเสรี เย็นนี้เนี่ยมารณรงค์ที่ตลาดนกฮูก จังหวัดนนทบุรีได้พบกับพรรค ก้าวไกล แล้วก็นายพิธาหัวหน้าพรรคด้วย ได้มีการถามต่อหน้าสื่อจำนวนมากเลยว่าสนับสนุนกัญชาเสรีหรือไม่ นะคุณพิธาได้ตอบผมเสียงดังฟังชัดเลยว่าไม่เอากัญชาเสรี ไม่เอากัญชาเสรีสุดโต่งไม่เอากัญชาเสรีสุญญากาศ เอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดแล้วก็ต้องควบคุมด้วย ชัดพอไหมครับพี่นะท่ามกลางเสียงปรบมืออย่าง กึกก้องเลยนะคะสนับสนุนคุณพิธาแล้วก็คุณชูวิทย์ด้วย บอกว่าผมเนี่ยไม่มีเบอร์ไม่มีพรรคจึงขอสนับสนุนพรรคก้าวไกล เพราะประชาชนอย่างผมแล้วก็เครือข่ายแพทย์ล้วนต่อต้านไปในทางเดียวกันเลย ก็คือนำกัญชาเนี่ยกลับไปเป็นยาเสพติด แล้วก็ให้อยู่ในการควบคุมของแพทย์ด้วย จะมีแต่พรรคภูมิใจไทยเท่านั้นนะคะ ที่โดดเดี่ยวไปเรื่อยๆ พรุ่งนี้ผมจะไปถามนายเศรษฐาด้วยทวีสินนะคะ ของทางพรรคเพื่อไทยต่อหน้าสื่อที่หน้าห้างพารากอนด้วยซ้ำคงจะได้คำตอบแบบเดียวกับพรรคก้าวไกลทุกประการนะคะ บอกว่าพรรคอื่นๆ จะเดินหน้าไปถามให้ครบเลยนะคะ ยกเว้นพรรครวมไทยสร้างชาติ เพราะเคยไปถามแล้วที่เยาวราช แต่ทางอหต.เนี่ยเดินหนีผม ดังนั้นจึงไม่จำเป็นที่จะต้องเดินไปถามอีก การต่อสู้ของผมเนี่ยใกล้ที่จะประสบความสำเร็จแล้วอีกอึดใจเดียวนะ ไม่ใช่ชัยชนะของผม แต่มันเป็นชัยชนะของเยาวชน ครอบครัวแล้วก็สังคม ประชาชนต่อพรรคการเมืองอย่างภูมิใจไทย ที่เอาปัญหากัญชามาสู่พี่น้องประชาชนด้วยวาระที่มันแอบแฝง นะคะ ก็อันนี้คือสิ่งที่ทาง คุณชูวิทย์นะคะได้ต่อต้านอย่างเต็มที่เลยนะคะเรียกว่าถึงไหนถึงกันเลยดีกว่า นะคะแล้วก็มีกรณีการพิพาทของทาง ภูมิใจไทยหนักเหมือนกันนะทางคุณชูวิทย์เนี่ยแหละถึงขนาดไปขึ้นโรงขึ้นศาลเนาะ ก็ต้องมารอกันดูต่อไปนะว่าคุณชูวิทย์เนี่ยจะมีไม้เด็ดอะไรกันบ้าง นะคะ เดี๋ยวนะแล้วก็ในส่วนของเดี๋ยวสักครู่นะคะมีขอไปเปิด Facebook ตัวเองนิดนึง เดี๋ยวนะ ขอมีพักหายใจหายคอสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปดูที่ประเด็นต่อไป เดี๋ยวเรามาดูวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ6ข้อนะคะ เปิดข้อมูลประกอบพิจารณา 6 ข้อกรณีของหุ้น iTV พิธา นะคะนี่เป็นของสื่ออิสรานะคะสำนักข่าวอิสราเขาบอกว่าเปิดเอกสารประกอบข้อมูลพิจารณา 6 ข้อกรณีพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะอ๋อเดี๋ยวสักครู่นะคะ สักครู่ค่ะ เอ๊ะมันเป็นอะไรวะทำไมเวลามี่เปิด ทางด้าน สักครู่นะคะ เปิด คือเวลามี่เปิดผ่านไลน์เนี่ยมันจะเข้าไม่ได้นะคะมันจะฟ้องว่า เพจที่เราเข้าเนี่ยคือเป็นเพจอันตรายอะไรแบบเนี้ยเราก็ไม่เข้าใจนะคะต้องมาหาเองในโครมโอเคมาดูกันค่ะ เขาบอกว่าเปิดเอกสารประกอบข้อมูลพิจารณา6ข้อของกรณีทิมพิธาเนาะเขาบอกว่าได้ถูกร้องว่าถือครอง หุ้นสื่อ iTV นะคะ 42,000 หุ้นคุณสมบัติคือต้องห้ามเป็นผู้สมัครของสสหรือไม่นะคะแจ้งวัตถุประสงค์ 45 ข้อเกี่ยวข้องกับกิจการสื่อ 5 ข้อขณะที่งบการเงินนะคะในปีพ.ศ.
2564 รายได้นะคะ 23.6 ล้าน ได้หยุดดำเนินการแล้วก็ถูก สำนักงานนะคะปลัดได้เพิกถอนสัญญาในการอนุญาตนะคะบอกว่ากรณีของทางนายทิมพิธานะคะ ผู้สมัครรับเลือกตั้ง แล้วก็ได้ถูกเรืองไกรนะคะได้ร้องออกมาว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญนะคะมาตรา 98 นะคะวงเล็บ 3 ว่ามีคุณสมบัติในการต้องห้ามนะคะโดยที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยโพสต์ชี้แจงเลยว่าเป็นหุ้น ของกองมรดก บิดาตัวของนายพิธาเนี่ย มีเพียงแค่เป็นฐานะ ผู้จัดการมรดกนะคะแล้วก็ได้ปรึกษาแล้วก็มีการชี้แจงไปต่อปปช.เนี่ยเรียบร้อยนานแล้วแล้วก็ไม่รู้สึกหนักใจเลยเพราะว่าเข้าใจดีนะคะว่าจะต้องถูกฝ่ายตรงข้ามเนี่ยหยิบมาโจมตีก่อนการเลือกตั้งในช่วงของโค้งสุดท้าย แล้วก็บอกว่าทางสื่อสำนักข่าวอิสรานะคะได้รวบรวมข้อมูลในการประกอบการพิจารณาในเรื่องของ หุ้นสื่อนะคะออกมาดังนี้ บอกว่า1นะคะในวันที่12พฤษภาคมปีพ.ศ. 2565 นะคะ iTV ได้ส่งสำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นนะคะบจม. 006 ในวันประชุมสามัญผู้ถือหุ้นในวันที่27เมษายนปี65ลงวันที่นะคะ27เมษายนปีพ.ศ. 2565 นายพิธาได้ถือหุ้นในลำดับที่ 7,138 จำนวน 42,000 หุ้น นะคะโดยบริษัท InTouch นะคะ Holding จำกัดมหาชนโดยถือหุ้นใหญ่นะคะถึง638ล้านนะคะ 602,846 หุ้น นะคะ2บริษัท iTV จำกัดนะคะมหาชนจดทะเบียนเมื่อวันที่20ตุลาคม 2541 มีการเปลี่ยนแปลงทุนสำนักงานที่ตั้งแล้วก็กรรมการหลายครั้งทุนจดทะเบียนล่าสุดนะคะ 7,800 ล้านบาทนะมีการชำระแล้วไป 6,033 ล้านนะคะ 487,000 บาทที่ตั้งนะคะอยู่เลขที่87อาคาร M ไทยทาวเวอร์นะคะชั้น27ถนนวิทยุเขตปทุมวัน นายคิมสิริทวีชัยนะคะแล้วก็นายจิตชายนายเมโท นางสาวธัญลักษณ์นะคะแล้วก็นางรัตนาพรเป็นกรรมการล่าสุดนะคะ 3. แจ้งวัตถุประสงค์ 45 ข้อนะคะเกี่ยวข้องกับสื่อจำนวน 5 ข้อนะคะอาทิข้อ 18 นะคะในการประกอบกิจการโรงพิมพ์รับพิมพ์หนังสือพิมพ์หนังสือจำหน่ายแล้วก็ออกหนังสือพิมพ์ข้อ 40 นะคะประกอบกิจการรับบริหารแล้วก็ดำเนินกิจการสถานีวิทยุโทรทัศน์ระบบ บอกรับเป็นสมาชิกแล้วก็โทรภาพเคเบิลทีวีนะคะรับเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำบริการประชาสัมพันธ์จัดรายการทางวิทยุโทรทัศน์นะคะ เคเบิลทีวีนะคะแล้วก็ปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรีหรือว่าคณะกรรมการควบคุมการกระจายเสียงของรัฐนะคะ แล้วก็ต่อมาข้อ 41 นะคะประกอบกิจการรับจ้างโฆษณาทางโทรทัศน์ โรงภาพยนตร์วิทยุหนังสือพิมพ์หรือว่าสื่อใดๆนะคะรับบริการถ่ายภาพ เพื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์นะคะรับจ้างออกแบบโฆษณาทุกชนิดนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เดี๋ยวนะสักครู่ค่ะ เลื่อนดูก่อนเนาะรู้สึกงงๆ อันนี้คือข้อ 3 เนาะ ต่อมานะคะข้อ 4 เขาบอกว่างบการเงินนะคะรอบปีสิ้นสุด 31 ธันวาปีพ.ศ. 2564 งบดุลนะคะสินทรัพย์รวม 1,270 ล้านนะคะ 457,704 บาท หนี้สินนะคะ 2,894 ล้าน 513,831 บาท ขาดทุนสะสม นะคะยังไม่ได้มีการจัดสรรนะคะ 7,488 ล้าน 800,690 บาท งบกำไรขาดทุนนะคะรายได้รวมก็ประมาณ 23 ล้านนะคะ 683,771 บาท เป็นผลตอบแทนจากเงินทุนแล้วก็ดอกเบี้ยรับนะคะส่วนค่าใช้จ่ายรวมนะคะ 10,937,852 บาท กำไรสำหรับปีนะคะก็10 ล้านนะคะ 177,063 บาท ส่วนกำไรเบ็ดเสร็จรวมสำหรับปีนะคะ 4,169,647 บาทนะคะ ต่อมาข้อ 5 นะคะในเอกสารหมายเหตุประกอบงบการเงินรอบปีสิ้นสุด 31 ธันวาคม 2564 ระบุว่านะคะบริษัทใหญ่ระหว่างปีนะคะบริษัท InTouch นะคะ Holding จำกัดมหาชนได้ถือหุ้นในอัตรานะคะ 0.92% เขาบอกว่าบริษัทที่เคยจดทะเบียนกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2545 และเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2557 คณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะได้มีการออกประกาศมติให้มีการเพิกถอนหุ้นสามัญของบริษัทจากการเป็นหลักทรัพย์ จดทะเบียนตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคมนะคะ 2557 เป็นต้นไป นะคะ แล้วเขาบอกว่าทางบริษัทย่อยนะคะบริษัทอาร์ตแวร์ มีเดียจำกัดนะคะได้ให้เช่าป้ายโฆษณาอิเล็กทรอนิกส์นะคะแล้วก็บริษัท เนี่ยได้ให้บริการจัดกิจกรรมทางด้านการตลาดด้วย แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยได้มีการหยุดดำเนินกิจการไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะคะเป็นข้อสุดท้ายเลยก็คือข้อ 6 ข้อมูลบริษัทย่อยนะคะบริษัทอาร์ต แวร์นะคะมีเดียจำกัดได้ลงจดทะเบียนนะคะในวันที่ 11 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2545 นะคะทุน 25 ล้านบาทนะคะ เขาบอกว่าวันที่ประชุมผู้ถือหุ้นก็คือ 29 เมษายนในปี 65 บริษัท iTV นะคะถือ 249,993 หุ้นจากทั้งหมดนะคะ 250,000 หุ้น มูลค่านะคะมูลค่านะคะหุ้นละ 100 บาทงบการเงินรอบปีสิ้นสุดนะในวันที่ 31 ธันวาคม 2564 งบกำไรขาดทุนนะคะรายได้รวม 701 บาทขาดทุนสุทธินะคะ 49,379 บาท งบดุลสินทรัพย์รวมนะคะ 511,589 บาท หนี้สินนะคะ 17,163 บาทขาดทุนสะสมนะคะ 24,505,574 บาท เขาบอกว่าจากข้อมูล 6 ข้อข้างต้นจะเห็นได้ว่านะคะ 1. นายพิธาได้ถือหุ้นบริษัท iTV จริง แต่เจ้าตัวนะคะยอมรับแล้วก็แจ้งว่าเป็นหุ้นมรดกแต่ถือหุ้นในสัดส่วนที่น้อยมากนะคะ 2. บริษัท iTV นะคะประกอบกิจการสื่อสถานะของบริษัทนั้นยังไม่ได้มีการเลิกกิจการมีการนำส่งงบการเงินทุกปีแต่หยุดกิจการไปเรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตามนะคะการ พิจารณาในส่วนเรื่องนี้เนี่ยจะต้องดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็คำพิพากษาของศาลฎีกาในคดีที่ผู้สมัครสสรายอื่นได้ถูกร้องถือหุ้นสื่อก่อนหน้านี้ด้วยและกรณีนี้ถือว่าเป็นกรณี คนละกรณีกันนะคะกับการยื่นแสดงรายการทรัพย์สินและก็หนี้สินต่อ คณะกรรมการปปช.ที่นายพิธาได้ถูกร้องว่าไม่ยื่นการถือครองหุ้นดังกล่าวต่อปปช.นะคะก็อันนี้เป็น6ข้อนะคะที่ทางสำนักข่าวอิสราได้รายงานออกมา ต่อมานะคะหลายๆคนหวั่นใจมากนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมี่ก็หวั่นใจเหมือนกัน นะว่า ทำไมคุณทิพิธาถึงได้ไว้วางใจอย่างนั้นซึ่ง ชะล่าใจอ่ะเพราะที่ผ่านมาเราก็เคยพลาดมากับทางพรรคอนาคตใหม่แล้วเนอะซึ่งเราเคยพูดไปแล้วถึงแม้ว่าคุณ ธนาธรเนี่ยจะคิดว่าตัวเองรอบคอบแล้วเราก็อยากจะตำหนิถึงฝ่ายกฎหมายของเขาด้วยนะแสดงว่าฝ่ายกฎหมายเนี่ยไม่เจ๋งจริงไม่รอบคอบเลยนะคะแล้วก็ เห็นไหมคะว่าเราเคยพูดไปแล้วว่า คือศาลเนี่ยเขาไม่ได้เข้าข้างเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเวลาที่จะทำอะไรเนี่ยมันต้องคิดให้ดีเลยเพราะศาลเนี่ยเวลาที่เขาตีความเนี่ยเขาไม่ได้ตีความตามตัวบทกฎหมายหรือเปล่าก็คือตีความแบบเข้าข้างรัฐบาลหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็จะทำให้เกิดการ เพลี่ยงพล้ำได้นะที่ผ่านมาเคยเพลี่ยงพล้ำแล้วในเรื่องของคุณธนาธรโดนยุบพรรคอนาคตใหม่โดนตัดสิทธิ์ทางด้านการเมืองแล้วครั้งนี้เรากำลังบูมขนาดนี้เรากำลังแบบว่าได้ชัยชนะขนาดนี้แล้วถ้าพลาดอีกเนี่ยโอ้โหมันเรียกว่ามันเจ็บมากอ่ะมันเจ็บนะคะในการที่ว่าเรากลับมายืนได้อ่ะในวันที่เวลามันผ่านไป ประมาณสัก3 ปีเนี่ยกลับมาได้ขนาดนี้มันโคตรจะปลื้มใจนะแต่เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมคุณทิมพิธาถึงได้ชะล่าใจแล้วพรรค เขาเรียกอะไรทนายความของพรรคอ่ะทำไมถึงได้พลาดขนาดนี้นะไปดูนะความคิดเห็นของคุณเอกชัยคือเราเข้าใจนะว่าคุณเอกชัยเนี่ยเป็นคนเสื้อแดงเก่าไหมอ่ะแต่ว่าเราเห็นว่าการ แสดงความคิดเห็นของเขาเหมือนกับเขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนจะไม่ได้เข้าข้างทางพรรคก้าวไกลเท่าไหร่นะ ก็เนี่ยคือตั้งแต่เช้ามาเลยนะก็ฟาดฟันแล้วก็พยายามที่จะพูดว่ายังไงก็คือคุณทิมพิธาโดนแน่อะไรประมาณนี้ไปดูความคิดเห็นของเขานะคือ คุณเอกชัยได้แสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่า iTV เนี่ยยังไม่เลิกกิจการแค่หยุดออกอากาศแค่นั้นเองแต่ยังมีการจ่ายเงินปันผลติ่งส้มนะคะอย่ามั่วเห็นไหมคะก็คือเหมือนกับเขาพยายามที่จะเอาให้ได้เลยแหละ เมื่อ2 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะได้จำแนกออกมาทั้งหมดนะคะ9ข้อ บอกว่า1นะคะเลือกตั้งเนี่ยเป็นโมฆะเลือกตั้งเนี่ยสกปรก2นะคะเพื่อไทยก้าวไกลได้สสไม่ถึง300ที่นั่ง 3เพื่อไทยไม่จับมือก้าวไกลในการตั้งรัฐบาล 4ทักษิณชินวัตรกลับมาไทยและเข้าเรือนจำ 5นะคะพรรค พลังประชารัฐแล้วก็รวมไทยสร้างชาติตั้งรัฐบาลได้เสียงข้างน้อย 6สวไม่โหวตนายกรัฐมนตรีให้ฝ่ายประชาธิปไตย 7ประยุทธ์จันทร์โอชาประวิตรวงษ์สุวรรณได้เป็นนายกรัฐมนตรี 8กกต.ส่งเรื่องในการยุบเพื่อไทยและก็ก้าวไกลให้กับศาลรัฐธรรมนูญ 9นะคะ ทิมพิธาถูกศาล รัฐธรรมนูญแขวนอันนี้คือ9ข้อที่คุณเอกชัยได้ตั้งขึ้นมาเมื่อ2ชั่วโมงที่แล้วนะคะแล้วก็บอกว่าปัจจัยใดบ้างที่จะทำให้คุณลงถนนก็ได้ถามขึ้นมาในสังคมนะคะก็สุดท้ายก็เห็นจะมีแต่คนบอกว่าไม่ลงแล้วนะคะเหนื่อยอาวุธสงครามนะคะ บางคนก็บอกว่าไม่มีกำลังจะไปสู้ได้ยังไงนะคะลงถนนแล้วยังไงต่อนะคะม็อบก็ไม่มีเส้นทำอะไรก็ไม่ได้นะคะ นอกจากเปิดบริจาคแล้วโดนคดีไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอันนี้ก็ หลายๆคนนะคะก็ไปแสดงความคิดเห็นกันบางคนก็แสดง ในบางข้อนะคะบางคนบอกว่าถูกทุกข้อพร้อมลงถนนนะแต่ว่าจริงๆนะเอาด้วยความสัตย์จริงเลยมี่ก็มองว่าคงไม่มีการลงถนนหรอกเพราะว่าที่ผ่านมาเราเคยพูดมาหลายครั้งแล้วว่าคนไทยขี้ขลาด นะคะแล้วก็เห็นไหมว่าเวลาที่มี่พูดเรื่องนี้ทุกครั้งเลยจะชอบมีคนมาบอกว่าเฮ้ยเราพร้อมลงถนนเราพร้อมลงถนนแต่คุณเห็นไหมคะว่าในเคสของคุณหยกเนี่ยก็ไม่เห็นมีใครลงถนนเลย นะสุดท้ายแล้วก็เป็นการลงถนนแบบทิปนะคะไม่มีใครลงถนน อันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแสดงความคิดเห็นนะคะก็ลองแสดงความคิดเห็นดูนะคะว่าใน9เหตุการณ์นี้นะคะใครพร้อมที่จะลงถนนนะคะ ต่อมานะคะทางคุณดิพิธานะคะ จะโดนตัดสิทธิ์หรือไม่ตัดสิทธิ์เนี่ยก็ ไม่ทราบนะคะเราต้องมาดูกันต่อไปว่าศาลรัฐธรรมนูญนะคะจะตีความว่ายังไงซึ่งทุกคนก็คงจะเห็นนะคะว่าแต่ละครั้งเนี่ยเขาไม่เคยเข้าข้างทางฝ่ายประชาธิปไตยเลยนะคะแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาได้รับสินบนอะไรมาหรือเปล่าต่อมานะคะทางคุณเอกชัยได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีนี้ไว้อีกนะคะบอกว่ากรณีของชาญชัยนะคะอิสระเสนารักษ์กกต.เนี่ยได้ตัดสิทธิ์ก่อนวันเลือกตั้งจึงยังถือว่าเป็นเพียงแค่ผู้สมัครต้องส่งเรื่องไปศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งในการตัดสินแต่กรณีของทิมพิธานะคะกกต.อาจจะสั่งถอดถอนหลักการเลือกตั้งซึ่งถือว่าเป็นสสแล้วต้องส่งเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญในการตัดสินอันนี้เป็นการวิเคราะห์ของทางคุณเอกชัย นะคะ โอ้โหเรียกว่าไม่เป็นผลดีเลยเนาะ คุณเอกชัยได้ มาแสดงความคิดเห็นเสริมนะคะ บอกว่าเรื่องไกลเนี่ยเลือกที่จะร้องในช่วงนี้เพื่อให้กกต.เนี่ยส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญนะคะนี่เป็นความคิดเห็นของคุณเอกชัย นะคะ แล้วก็มีคนเขามาแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่า รู้สึกว่าทางเรืองไกรเนี่ยน่าจะได้ข้อมูลมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็สงสัยว่าเรืองไกรเนี่ยได้ข้อมูลมาจากไหน บางคนก็บอกว่าได้ข้อมูลมาจากพรรคพวกในสภาเนี่ยแหละ เพิ่งได้มาเมื่อวันศุกร์มีคนเอามาถามว่ากรณีนี้มันเข้าข่ายผิดไหมก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมานะคะ อันนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปนะโอ้โหนี่มี่รู้สึกใจคอไม่ดีเลยอะ่ะ ส่วนทุกคนนะจะคิดว่ายังไงเอ่ยมาดูวันนี้ ต่อมานะคะก็น่าจะเป็นหัวข้อสุดท้ายหรือเปล่าก็อยากจะให้ทุกคนลองแสดงความคิดเห็นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของพิธานะคะว่าคิดเห็นอย่างไร มาดูกันนะคะในเรื่องประเด็นของ การที่ มีสัญญาณนะคะว่าการเลือกตั้งจะเป็นโมฆะเดี๋ยวเรามาดูกันสักนิดนึงค่ะ